เมื่อกี้วีล่า MVP เสียดาวเลย
มันดูจากอะไรวะ
นั่นน่ะสิ
ก็ MVP ไอ้ผู้แพ้ไงเหมือนคะแนนมันสูงอะ
เอ้ยบางที
บางทีก็ได้บางทีก็ไม่ได้ไง
อ๋อ
บางทีก็ได้บางทีก็ไม่ได้
ใช่ใช่ ให้กูเล่นอะไรยินดิ
มึงโลม
เอ้ยรถฟาร์มดีกว่ารถฟาร์มนะ
<laughs>
ขี้เกียจฟาร์ม
เฮ้ยมันได้ก่อนวะเหี้ยแบนฟอร์เรนแม่งเลยแล้วกัน
ใครอยาก ใครอยากฟาร์มนะ
เอากูฟาร์มเองก็ได้
อยากฝากไหม
อย่าฟาร์มให้อย่าฟาร์มให้
พอเลยเออ
เจ๊อยากเล่นอะไร
นี่อยากเล่น โอ้รุดเล่น carry ไปเถอะรุดเล่น carry ไปทั้งชีวิตแล้ว
รุดฟาร์มรุดรุดแบนรุดแบน
โดนอะไรอ่ะ
ตัวไหนก็ได้
แล้วกดไป
แบนแบน เออเนี่ยเออตัวนี้แหละไอวีน
เออ
เออ
แม่งแบนถูกตัวเลยนะ เดี๋ยววิป่าเองน้อง ดูสเต็ปป่าพี่ได้เลย แล้วนำไปใช้นะ
เทลสู้ได้
ทั้งนั้น
เทลสู้ได้นะไม่โอ
ดูดิ
เยเค ป่ารุทเทลไอ้รุทมันไม่ชอบเล่นเทลดิ
แล้วก็ผมเมนเทลอะครับ
เออโอเคโอเคโอเค
ผมก็เลยบอกสู้ได้ไง
โอเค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  เกมนี้โตโลไม่โยนแล้วนะ
อ้าวไอ้เหี้ยกูนี่หว่า โทษทีโทษที
เฮ้ย โอเคโอเคโอเค อุตส่าห์เล็งหมีแพนด้าไว้
อ้าว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรน่าจะเข้ายากอยู่ตัวเกมนี้
เอานี่มาก็ได้
โอ้ยเหี้ยทาร่า
โอ้แข็งแข็งทั้งนั้นเลยฝั่งนู้น
อาชิ แครี่ป่าใช่ไหมเนี่ย
เอา
ใช่ใช่ใช่แคลิปะ
มาหลอดมาให้พี่ปะล่ะ
ก็แครี่ป่า
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ไม่ ผมว่าไม่ carry ผมว่า carry ไม่น่าป่าผมว่ารู้สึกทาร่าป่า
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงเราต้อง carry ป่า
เฮ้ยฟังมัน ตาชัยป่าดิ
ไม่ใช่ป่า
ดูโลทรงแล้ว
ตาชัยอยู่แล้วหลังนี้
แต่ใช้มันหมดยุคโลมแล้ว
หมดจุกโล
มันต้องป่าแล้วตอนนี้
แล้วนายกกูเมื่อไหร่จะหมดยุควะเนี่ย <laughs> อายุไขนานซะเหลือเกินอายุไขพี่แกเนี่ย
เออตีหน้าหูนะ
ตีนะไม่ใช่ไม่ใช่
ตีหน้าหูนะ
<laughs> กระแสซะเขินเกิน
ชื่อได้โดนใจจริงๆเลยตั้งชื่อได้โดนใจจริง
ตีหน้า
สีหน้าหูสีหน้า
นายกนายกกู เฮ้ยโลมมาช่วยป่าหน่อยเฮ้ยโลม
แพนด้าเลยวิ่งตามเหรอครับ
<laughs>
โทษทีอ้วนไปหน่อย
เฮ้ยมาดิข้างหน้าเลยข้างหน้าเลยเออ เอาดิเอาดิ
ต่อต่อต่อ
ไม่เห็นเหรอ อืม อีเลน่าอุ้ยอุ้ยอุ้ยเหี้ย
บวกได้บวกได้ เอามังกรเล็กก็ได้
ไวโอไวโอ โอ้ยเลน่าครึ่งหลอดแล้ว อุ้ยอุ้ยกูเจ็บกูเจ็บ
กลัวแล้ว เฮ้ยถอยมาถอยมาถอยมาไอ้เหี้ยโดนเยอะ โดนเยอะโดนเยอะโดนเยอะถอยมา
มาแล้ว โอ้ยหนีวะถอยกันถอยกัน
ระวังทาร่าอยู่ตรงนั้นเราก็ไม่รู้นะ
โอเคโอเค
พาร่าลง
อยู่ในพุ่มในพุ่มในพุ่มเฮ้ยมันเข้าป่าเหรอ
พาร่าอยู่ตรงนี้แหละป่า
เอ้ยคาชิเลือดน้อยว่ะ
หมอทอสก็ได้
มีวับมังกรอยู่
หมอทอสหมอทอส
ตายตายตาย
กูเล่นพีล่าด้วยหมดแล้วหรอวะ
ได้ได้
ข้างล่างถมได้ไหม
เอ๊ะนึกว่าจะเอา
ถมถมถมไหมถมไหมถมไหมสตาร์ทไปแล้ว เฮ้ยมาซ้ายมา เปิดดังมาเอ๊ะเรามังกรเล็กมังกรเล็ก
โอเค ไวโอสกินสวย
มันเข้าในพุ่มระวังรุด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  เฮ้ย
เลือดเลือด
ไอ้เบน
มีอันตินะ
เฮ้ยเข้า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 โอ้ยเหี้ยแล้ว
เอาเม็ดเม็ดเม็ด
อันติแล้ว
ถอยก่อนถอยก่อน
ถอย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 รุดรุดรุด
เอ้ยแพนด้ามาแพนด้ามาระวัง
มาแพนด้ามาไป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 
อาทิอาทิอยู่นะ
นั่นไงนั่นไงโดนแล้วสตาร์ทแล้ว มังกรต่อมังกรดักดัก
เอ้ยทาร่าลงทาร่าลงทาร่าลง
ได้ปะมีพันอีกอยู่
ทาร่าลงนะ โอ้โหนิดเดียว
รุดหมดแล้ววะ โอ้โหโหโห มันคืออะไรวะรุดเมื่อกี้ไหนเห็นนะ
ไม่รู้ว่า
น่าจะเป็นบัฟมังกรปะ
ไอ้ที่สีม่วงๆปะ
เออที่มัน
ใช่ใช่
ตี
เออ
ป้อมอีกที
เออมันคืออะไรวะจะวิ่งตามอยู่เลย
สองทีมั้ง สองอันเออ
เดี๋ยวนี้มันคือไอ้นี่ ถ้าตี dark ใช่ไหมมันจะเป็น assist ทั้งทีมถ้าใครฆ่าได้
อืม
เข้าใจปะ
ที่มันเข้าไปตีมังกรอีกทีอะสองลูกอะอะไรม่วง
ไม่รู้มันเป็นสีม่วงๆอ่ะ
มันตีป้อมอีกทีเออเอาปะ ถ้ามันกลับมาเอาแน่กู อ้าวสวยดิ
โอ้โหเกือบ
ป้อมได้วะ
เสียดายว่ะไวโอ
เนี่ยเห็นนะเห็นนะ เนี่ยตีแกเหี้ยเอ้ยมังกรได้วะ
ต้องได้พูดถึงอ่ะ
เอา
เดี๋ยวรอไวโออ่ะรอมันออกมา
อะไรทีนึงอีกทีนึงเออโอเค
โอ้ได้มาทับแทนว่ะ รู้ skill หนึ่งต่อป้อมเรื่อยๆได้ปะ ในป่าในป่า
แข่งอยู่ตัวโลแข่งโอ้ยมันเอาไปแล้ว เข้าสวยๆอย่ายิงให้
ไอ้เหี้ยทายีกลับมาตายรูนั้นอีกแล้วนะ
โมทอส ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงเพื่อนไม่ถึง เมฆกลับไปกลางแล้วน่าจะได้ป้อมปะ
เมดลงเมดลงเมดลง
หนีเลยไอ้เหี้ย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วทาร่าอยู่ด้วยนะไม่รู้ขึ้นไหมยัง ขึ้นแล้วทาร่าขึ้นแล้ว
โมทอสวิ่งตามกู
เอาป่ะเอาป่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะรอมันออกมาก่อน
เอาป้อมได้อยู่ นี่หายไปแล้ว
ไอ้ดาวอุ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เว้ย
กูก็นึกว่าข้างล่างไอ้เหี้ย
เติมไปเลย ทาร่าเติมไวแต่เหี้ย เกือบได้แล้ว
เอาไอ้เหี้ยเข้ามาทำไมวะเนี่ย
เอ้า
นั่นเลยดิ
เหี้ยกูไปตีใส่คลิปเฉยเลย โอ้
แรงเมื่อไหร่เวียนมาดิ มาฟ้าขอหน่อยนะ กูยังไม่ได้ไปเอาฟ้ากูเลยวะ
ฟ้า
ใครว่างก็เอาได้เลยนะ <laughs> กูไม่ได้ฟาร์มแล้ววะ
โอ้อยู่บนหมดแล้วอยู่ล่างหมดแล้ว ป้อมป้อมเอ
เข้าต่อเข้าต่อเข้าต่อ
อาชี
อาชีมาอาชีมาไปปะ
ไอ้เหี้ยกูอยู่ข้างหน้าสุดเลยนะ มีเพื่อนกูอยู่ข้างหน้าอีกทีว่ะ ดาร์กเกิด หรือว่ามังกรอะดาร์กนะ เออตัวปอบอกเอาทั้งนั้นเฮีย ฐานปะวะเฮียมันกำลังจะมาแล้วด้วย
เออผมอยู่ยิงไปก่อน อุ้ยกูจะตาย
สวยทันอยู่ รอสวนอยู่รอสวนให้อยู่
เฮ้ยได้แล้วไม่ได้แล้ว
เอ้ยเอ้ยมาบนทันปะ มันเอาไอ้นี่อยู่
ทันทัน
ทันทันอยู่ทันอยู่เดี๋ยวเคลียร์กลางให้
เอาเลยเอาเลย
โอ้ยเฮีย
โอ้ไอ้เหี้ยยืนนิ่งสู้เลย
ดูดเลือดตรงนี้ยัง ตีให้อยู่ยิงให้อยู่
ได้นาทีก่อน เห็นเลือดไบโอแล้วแบบ
กูก็อยากเข้าอยู่นะ
กลาง ไอ้ยืนวิ่งกลางเฮ้ยเมฆข้างหน้ามึงอ่ะยืน
เห็นอยู่
เลือดหน่อยเดียวเอง ได้โอ้ทาร่าเลือดฟู
อ๋อเหี้ยเลยกู ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มใจเย็นนะไอ้หนุ่ม
เดี๋ยวป้อมไม่ได้แล้วล่ะ เออเหี้ยอะไร
ไอ้เหี้ยแล้วกูตายวะช่วยกูหน่อยแล้ว
กูล็อกให้อยู่ไปมา
โอเคโอเค เอ้ยแพนด้ากูไปแล้ววะ แพนด้ากูใจร้อน ระวังใจร้อนนอนนี่แล้วเว้ย
เฮ้ยเหี้ย
<laughs>
ไปโอเริ่มแดงแล้วนะ
เฮ้ยฟาร์มกูจะครบ30เดิน เดินซุยๆไปแล้วเนี่ย อ้าว อะไรเนี่ย อะไรของมันเนี่ย <laughs> เฮ้ยเมดเฮ้ยหลัง ป้อมได้ปะ
โอ้ยไอ้เหี้ยเกือบตาย
เฮ้ย
ไอ้นี่
ไอ้เหี้ย
ใครไม่เอากูเอานะเมื่อกี้
<laughs> พุ่งไปแล้วไอ้เหี้ย
ร้านไทยขออภัยด้วยนะ
เอา dark ไหมจะได้จบง่ายๆหน่อย ทำไมตาชัยมันห้าวอย่างวะ นี่ไง
อุ้ยตาไทยออกหวานด้วยไอ้สัส
เฮ้ยเข้าดิเข้าดิเข้าดิเอาดิเอา dark ดิเอ้ย เออ สวย
มังกร
มังกร แล้วก็ไปบนเลยมั้ง timing พอดี
อุ้ยไอ้เหี้ย
แรง เมดมันแรงเมดใส่โป๊ก
มาแล้วมาแล้ว เจระวังลงล่างนะมันจะมี โอ้เจถอยยาวเลย
โอ้โห
เจถอยยาวเลย
เมดมันกำลังมา ก็เกิดมาแล้ว มาดิ มาดิ ตาชายอ่ะมาดิ มาดิ หนีหมดเลยอ่ะ เฮ้ย อะไรครับนั่น มาดิ ตาชายมาอีกแล้ว มาดิ ไปไหนอ่ะพ่อหนุ่ม มาดิ มาดิ มาดิ
โอ้โห
มาอีกเปล่า
ปล่อยหน่อยก็ได้
โอเค โอเค โอเค
เอ้ยมาเอาป้อมล่างด้วยเราเป็นยูทูบเบอร์
แล้วโอเค
ไม่เป็น
โอเค เดี๋ยวดู
นี่
ยูทูบเบอร์ทั้งสามทางวะ
เราเป็น stream
อ๋อยูทูบเบอร์สามทางใช่ไหม
ใช่เราเป็นสตรีมเมอร์
เออได้
เมดมันมาเมด
โอ้ยมีเหี้ยเมด
กูมาแล้ว มาแล้ว โอ๊ย โอ๊ย มันเข้าถึงกู เฮ้ย มัน flicker มาเอากูเลย มาดิ
อาทิ
มาดิ ขออีกทีดิ
หมดยัง
อุ้ยเหี้ย
หมดยังหมดยัง
อีกตัวเอ้ย เอามันก่อนดิ เอามันก่อนดิ เข้าดิ เข้าดิ เข้าดิ
เอานะหนึ่งสอง
เอาดิเอาดิ ไป โอ้โหเหี้ยมันยิงกูหายเลย <laughs> ไอ้รุดไอ้เหี้ยไม่มีใครจบ ไอ้รุด
โอ้
เหี้ยอะไร ไอ้เหี้ย
เหี้ยอะไรเนี่ย
เหี้ยอะไรเนี่ย
ตัดออกดาบแดงแม่งเลยแล้วกัน
ไอ้เหี้ยเลย
จบไม่ได้ ดีนะ ดีนะเจมบอกให้ไปเอาป้อมก่อน <laughs> ไม่งั้นโยนแน่
เหี้ยเลย
โอ้โห ป้อมอะไรยังอยู่ครบเลยมึงดูดิ
เหี้ยเลยอย่างนี้เหี้ยเลย
โอ้ป้อมบนแม่งตันสุดเลยอะแบบเต็มปี
เหี้ยเลยครับอย่างเงี้ยถ้าโดนขึ้นมาเหี้ยเลย
<laughs> เดี๋ยวกูคิวไป5ตัวเอง ดาบกระแดงไม่แรงได้ไงอะ ขอบัฟฟ้าพอ ที่เหลือเอาเลย
กูไม่เอารองเท้าอื่นวะไอ้
เฮ้ยมันต้องใช้รองเท้าลดคูลดาวน์ดิ
ดับดับดับ
จะใช้มาแล้ว เอา dark ก็ดีนะ โดนแล้วโดนแล้ว
ไม่เอา
อุ้ยไอ้เหี้ย
อุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยเมด
เอา dark ดิเอา dark ดิเอา dark ดิเอา
มาแล้วมาแล้ว
dark dark ถอย dark ก่อนนะ
มันรู้แล้วมันรู้แล้วเรารักอ่ะ
dark ก็ไม่ตีพวกเราเนาะไอ้เหี้ยแล้วมาหันมาตีกูทำไมเนี่ย กูลงได้ไหมกูลงได้ โอเค โอ้โหไอ้งัวกูก็
โอ้โหโตโร่บานเลยว่ะ
<laughs> ไอ้งัวกูเอาจังเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยขนาดมันลุมโตโร่ยังเอาไม่ลงเลยนะ
เฮ้ยเอาเว้ย
เราอีกแล้ว
เอาเว้ยแพนด้ากูเอาอีกแล้ว <laughs> ดังข้างบนก่อนใจเย็น
อุ้ยไฟที่ไอ้เหี้ย
มาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว เอากูด้วยน้อง รอยูทูบเบอร์ด้วยครับ เฮ้ยงัวกูเข้าอีกแล้ว งัวเข้าแล้วเฮ้ย งัวเข้าอีกแล้วเว้ย ตาชัยเหรอ ลวง
ไอ้เหี้ยกูเข้าไปโดนอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยกูตายอีกแล้วเพื่อน มึงต้องจบแล้วแหละมึงต้องจบแล้วแหละ
เอ้ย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 
เหี้ยแล้วเหี้ยแล้วเหี้ยแล้วเอ้ย carry กูยังอยู่อีกตัวนึง แต่เอ้ยไบโอเฮ้ยไบโอตีมึงฟรีอะรูด
รุดข้างหลังนะรุด
รูด เออรูดแม่งจบป้อมเลย
นี่จบว่ามันเดียวเลย
กูไม่ เล่นกับพวกมึงแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยไบโอว่ากิ้งยิงไปเถอะไอ้สัตว์ นี่เหรียญเงิน carry โอ้ ต้องเหรียญทองแล้วป่ะ
ใครกดอะไรกูรัวเลยวะจึ๊ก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 เลยไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ยติดอันดับ4ตัว เกิน
เกิน รับขนมจีบเพิ่มไหมคะเยเค